ขาว พาลูกนอนสบายเลยเนาะ ดูบรรยากาศดิ น้ำจะท่วมข้าวแล้วนะ ท่วมหญ้าเองด้วยนี่ หญ้าเองจะไม่มีหญ้ากินแล้วนี่ เห็นไหม น้ำจะท่วมแล้ว ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ย นะมังคุด น้ำลายไหลเยิ้มเลย ให้กินฟางไปก่อน เห็นไหม เห็นไหม กินฟางไปก่อนนะคะ เด็กๆ ก็นอนสบายเลย เนี่ย เด็กๆ ทางนี้น่ะ นอนสบายเลย กินฟางไปก่อนนะ รู้ไหมมันแฉะ นะเผือกเนาะ เผือก นอนสบายเลย ไม่ห่วงลูกห่วงเมีย นอนฝั่งโน้นเลยเนาะ